Some love that makes some love that lasts, lasts, lasts.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดียค่ะ
เบสครับ
บีมค่ะ มาพบกับพวกเรา3คนแล้วนะคะ
ในช่อง
ในช่อง B-TWO.S Channel
B2S Channel วันนี้นะคะพวกเราจะมา React อนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน EP ที่ 44 ค่ะ
ก็คือเนื่องจากวันนี้ แบบเพื่อนเขาที่แนะนำมาเขาบอกว่าอยากให้ดูแบบตอนแบบอะไรมันแบบอะไรมันตอนมันไม่ต่อกันแบบไม่ลงตัว เราได้ตัดสินใจว่าเอา EP นี้เป็น EP เดียวไปก่อน เพื่อจะให้ EP 45 46 นี่ต่อกัน เพราะว่าเพื่อนบอกว่าอย่าทำให้มันต่อกันไม่ลงตัว
ต่อกัน
มันคือตอนมันจะตัดขาดก็เลยโอ๊ยรอเราจะลงเป็น EP เดียวไปก่อนละกันนะครับ ก็คือวันศุกร์เราก็ไม่ได้ลง <laughs> คือต้องขอโทษทุกคนจริงๆด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงก็คือทางเราก็ไม่ว่างเพราะว่าก็เรียนเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่วันนี้ก็ต้องไป
จะไปประชุมเรื่อง
ใช่
ฉีด
ฉีดวัคซีน
เรื่องฉีด
วัคซีน
ค่ะแต่ก็กลัวมากเลยค่ะ
วัคซีนไฟเซอร์
กลัวตาย
ใช่กลัวมาก
ยิ่งเห็นในข่าวเนาะ
ก็คือ
ฉีดไฟเซอร์
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์ ไฟเซอร์เซอร์มา
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์มา แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ก็
ก็เลยกลัว
ทำอะไรไม่ได้
ก็กลัว
เพราะว่าใช่เราก็เซ็นยินยอมไปแล้ว เพราะว่าเอาเรื่องไม่ได้หรอก
มันก็ต้องเซ็นแหละเนาะ
ใช่ ก็ใครจะไปรู้เนาะว่ามันจะถึงแก่ชีวิต
แต่ว่าถ้ากลัวว่าถ้าไม่ฉีดก็กลัวว่ากูจะไม่เข้าโรงเรียนนะ
ใช่ อีกใจหนึ่งก็อยากฉีด อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากฉีด
เพราะกลัวเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าฝั่งกลุ่มเรานี่มีแต่คนอ่อนแอกันทั้งนั้นเลย <laughs> มีแต่คนปกเปียก
ใช่ค่ะ
คนขี้โรค
คนขี้โรคกันทั้งนั้นเลย
อ่ะเพอตรงๆเลย
เอางี้กลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็คือจาก EP ที่แล้วนะครับ ตัวถังซานกับเพื่อนๆเนี่ย ถูกให้อาจารย์ชินหมิงใช่ไหมที่เป็นอาจารย์ศิษย์พี่เป็นรุ่นพี่อ่ะชวนไปที่โรงเรียนราชาเทียนโตเพื่อจะไปร่วมการแข่งขันที่แบบยิ่งใหญ่กว่านี้อะไรแบบนี้ น่าจะแบบการแข่งขันวิญญาณยุทธใช่ไหมใช่น่าจะแบบนั้น ก็คืออะไรนะตัวอาจารย์ใหญ่นี่อยากให้ไปแต่ผอ.นะไม่อยากให้ไปเพราะว่าแบบเรียนมาจากโรงเรียนนี้ก็ไม่อยากให้ไปไหนเนาะ
ใช่ เป็นลูกศิษย์ของสื่อไลเคอร์ก็ต้องเป็นต่อไป
ใช่แต่ผอ.เขาคิดแค่ว่าเรามาโรงเรียนนี้เพื่ออิสระเราก็ต้องอิสระปล่อยเขาไปอะไรแบบนี้ อะไร <laughs> กวนกันทำไมสองคนเนี้ยไม่เจอกันนานเลยไง
เขากวน ใช่ เสร็จแล้วนะคะก็มากลับมาที่
โอ้ย
โรงเรียนสื่อไลเคอร์นะคะ แล้วก็แบบ
เพราะว่าทางซานจะมาตีเหล็กใช่ไหมทำอาวุธลับ
ค่ะ เสร็จแล้วถังซานก็หมกมุ่นอยู่แต่คนเดียวทำอาวุธลับได้ขึ้นมา2ชิ้นใช่ไหม
ก็คือเหมือนเป็นอะไรลูกกลมๆใหญ่ลูกหนึ่งแล้วก็เล็กลูกหนึ่ง
ลูกกลมๆใหญ่เล็ก ว่าอะไรนะแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่ายังไม่ใส่พีช
เพราะว่าลืมบรร จุพิษ
ยังไม่ได้ใส่พีช
ใช่แล้วก็อันนึงเหมือนกับเป็นที่ปีนเขาอะไรแบบนี้เนาะแต่มันเหมือนแบบบดหินอ่ะมันเด้งขึ้นมาแล้วก็งับหินแตกไปเลยอ่ะ
มันจะแบบทำอัตโนมัติของมันเลย
ใช่มันเรากดเลยไม่ใช่อัตโนมัติอัตโนมือนี่แหละมันกดแล้วมันก็ฟึบ
เอาก็เขาบอกว่าใส่แล้วมันจะแบบอะไรไป
ใช่กำไง
เคลื่อนอะไรสปริงอะไรสักอย่างมันก็จะแบบกึ๊ดเลย
ใช่มันไปเคลื่อนสปินทำสปริงสปินไม่ใช่ปิน
อ๋อ
<laughs> ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ
สปินคืออะไร อะไร
ช่างมันเถอะไม่
เออช่างมันเถอะ
ต่อ
อะไรวะ
เสร็จแล้วนะคะก็เช้าวันต่อมาค่ะทุกคนก็
จะออกเดินทางไปที่โรงเรียนราชาเทียนโต
ค่ะแล้วก็แบบว่าเห็นรู้สึกมันแบบว่าอาจารย์เยอะแล้วค่ะหนึ่งคนแบบใส่ชุดพ่อครัวน่าจะเป็นสายอาหารไหมหรือว่าจะเป็นพ่อครัวเฉย
ทำไม ใช่ น่าจะสายอาคารหรือเปล่า เออดึงทำไม <laughs> คือจะแกล้งเพื่อนทำไมเนี่ย
ๆแล้วก็อีกอะไรเหมือนกับพ่อโลงอ่ะ
พันโลง
อะไรนะพันโลง
พ่อรู้
<laughs> พันโลงไม่ล่ะ
อีตังอ้วน
ตาอุ้ยเจ็บ
แล้วก็ยังมีอีกคนนะแต่คนนั้นนะยังดูไม่ออกว่าเป็นอะไร
ใช่อะไรอีกคน
แต่คนที่พานโลงน่ะเป็นเหมือนเป็นพานโลงน่ะเป็นวิญญาณยุทธเขาเป็นกระบอง
เราก็เรียกผ่านลงอะนะ
อืม
ใช่เราก็เรียกพานโลงไปเลย ก็คือ
ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะว่า
ค่ะ
บอกก็ได้นะ
แกเป็นอะไร
ที่คนที่เป็นวิญญาณยุทธเป็นกระบองอ่ะ
เสร็จแล้วก็ตัดมาช่วง
แดงๆอ่ะ
เรา
ค่ำช่วงค่ำ
เราเรียกผ่านลงตั้งแต่คลิปนั้น
ใช่
ที่แบบว่าทุกคนเหนื่อยเอาซื้อขาน่าจะเหนื่อยที่สุดเพราะว่าต้องทำแบบไส้กรอกเห็นให้เพื่อน
จนถึงคลิปนี้ ใช่
ใช่
แล้วก็เป็นฉากที่แบบว่า
เซียวอู่มาอ้อน
มาออนให้พี่นวดขาให้
ว่าปวดขาอะไรแบบนี้
ปวดขาเลยไม่ได้เดินเลย
<laughs> บินนี่หว่า
ใช่บินเอาปวดขาได้ไงโอ้เจ็บแก้มหมดแล้วอะ
<laughs> ก็คือมาอ้อนทางซานให้ทางซานบีบขาให้สุดท้ายก็ต้องบีบก็ต้องนวดให้อยู่ด่
อืม ใช แล้วก็มีคนอยากรู้อยากเห็นนะ
ี สามคน มีสามคนมาแอบดู
ใช่
<laughs> พี่ไต้มาฮงจินแล้วก็เอาสีขานี่ก็คือมาแอบดู
พี่เต้ยก็เอากับเขานะคิดว่าจะไม่เอาซะแล้วอะ
ใช่พี่ใหญ่ของเราก็ไม่คิดว่าจะมาดูแต่สุดท้ายก็ดูมาแซวกันเฉยเลย
แล้วก็วันต่อมานะคะก็จะแบบตัดมาช่วงค่ำอีกแล้วนะคะช่วง
เป็น ก็มันน่าจะค่ำๆแล้วฟ้ามันมืดเนาะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นน่าจะแบบมาที่เมืองเมืองหนึ่ง
แบบเถื่อนๆมากๆดูเถื่อนมากเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าแบบกลางถนนแบบกินเหล้าตีกันนะคะเหมือนกับแบบ
เออเดินชนกันแล้วก็ตีกันไป
น่าจะแบบหน้าห้างนะหน้าห้างหน้าห้าง
<laughs>
นะ
ใช่แล้วก็พวกอาจารย์ก็ผอใช่ไหมบอกว่าไม่ได้ยืดเส้นยืดสายมาประมาณสองวัน
ไม่ได้ยืดเส้นยืดสาย
<laughs> ยืดเส้นยืดสายประมาณวันสองวันใช่ไหม
2 เดือน
อ๋อ 2 เดือน
สอง
แล้ว
เลยเหรอ
เดือนว่าสองวันอะไรโอ้
น่าจะ
สอง
ใช่ให้
ไปยืด
เดือน
มายืดเส้นยืดสายอยู่
เส้นยืดสายมา2 เดือนก็เลยอยากจะให้แบบหาเงินไปในตัวด้วย
สนาม
ใช่ถ้าชนะก็ได้เงิน
ใช่มาสนามชีเอ๋อเวยชื่อ
ซีเออไว้ชื่อ
ที่เออไว้ซื้อ
ส่วนใน EP นี้จะเป็นยังไงนะครับไปดูเลยนะครับใน EP ที่44ครับ
แต่ก่อนที่จะไปอย่าลืมขอบคุณ VTV
ขอบคุณ VTV แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กันด้วยนะคะ
ไปดูกันเลย
เวยซื่อ
ตอนที่ 44
44แล้วนะครับจุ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 บ <laughs> โอ้โห
ดูจากที่แล้วเถื่อนน่าดูเลย
สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ
มันก็ไม่ถือว่าเถื่อนหรอกมันผัก
เหมือนสนามใต้ดินอะไรแบบเนี้ยดูแบบเถื่อนๆนิดนึงก็เถื่อนอยู่
และเวลานับจากนี้ไปขอนำเข้าสู่การประลองกลุ่มสนามที่ 9 ของวันนี้และเป็นคู่ที่น่าจับตามองที่สุดในเดือนนี้
เหมือนสนามมวยปั้มอะไรแบบเนี้ย เนาะ
สิวรันปะทะย่นหลัวจี
ไม่ซูเจโรจีอะไรซูเจโรจีอะไรแบบนี้แหละ
จีจี
อะไรนะ
อะไร
ขอโทษนะครับวิทยาจารย์ทุกท่าน สนามประลองเราไม่มีกลุ่มตาประลองยุทธทองระดับ 30 แล้ว เกรงว่าพวกท่านจะร่วมประลองกลุ่มคืนนี้ไม่ได้
ถ้างั้นเป็นกลุ่มตาประลองยุทธเงินก็ได้เจ้าไม่เห็นเหรอในกลุ่มพวกเขามีวิญญาจารย์ที่เพิ่งได้ตราประลองยุทธทองมาอยู่คนหนึ่งน่ะ
ระดับสูงเกินไป
มันจะไม่ยุติธรรมกับคู่ต่อสู้นะครับ คิดว่าท่านคงเข้าใจ
แผนการของบางคนล้มเหลวแล้วมั้ง
แล้วมันไม่มีวิธีอื่นหรือยังไง
ระดับของที่
การท้าข้ามขั้นที่จริงก็ไม่ได้จำกัดระดับตาประลองยุทธ
อันนี้ก็
หรือพูดได้ว่าเลือกคู่ต่อสู้ได้ตามใจชอบคือกลุ่มประลองยุทธระดับ 40
ระดับ 40เหรอ
ให้30สู้40
งั้นก็ช่างเถอะ ไม่ เข้ามาได้นะเจ้าจะบ้าหรือไงให้พวกเขาสู้กับกลุ่มวิญญาจารย์ระดับ 40 จะส่งไปตายอย่างนั้นเหรอ
ให้สู้กับ4วงแหวน
เมื่อครู่เจ้าบอกว่าเลือกคู่ต่อสู้ได้ตามใจชอบใช่ไหม งั้นในกลุ่มระดับ 40 มีทีมที่ป่าเถื่อนมากๆหรือเปล่าเอาคู่ต่อสู้ที่ชอบทำให้บาดเจ็บนั่นแหละดียิ่งรุนแรงเท่าไรก็ยิ่งดี
เหมือนแบบอาจารย์อะไรจะทำทุกอย่าง
อาจารย์ฉลาด
เซียวเกาเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
วางใจเถอะข้ามีแผนอยู่แล้ว
ก็ขอโทษด้วยนะครับที่พูดมากเพราะว่ามันเป็นการ reaction คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นณตอนนั้นนะครับเราไม่สามารถแบบนั่งเฉยๆได้
มีครับ ทีมซาตานครับอาวุธร้ายในกลุ่มตราประลองยุทธเงินระดับ 40 หลังได้ตราประลองมาสู้ 46 ครั้งชนะ 31 ครั้ง ฆ่าคู่ต่อสู้ไปทั้งหมด 63 คน ทำร้ายคู่ต่อสู้พิการ 98 คน
ขอทีมที่โหดที่สุด
เราประลองกับทีมซาตานนี่ก็แล้วกัน
ทีมซาตาน
อาจารย์ใหญ่
เพราะว่า ขอที่โหดที่สุดเลยด้วย
แบบนี้จะดีเหรอ
แต่ถ้าถังซานใช้
ผู้หลันเต๋อ
วิญญาณก็น่าจะชนะ
นี่เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง ต้องมีสักวันที่พวกเขาจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ วันนี้ได้เผชิญหน้าอย่างน้อยก็มีพวกเราคอยสอนดีกว่าให้พวกเขาพบเจอด้วยตัวเองในภายหลัง
ก็ได้ หวังว่าเจ้าจะคิดถูกนะ
เชิญวิญญาจารย์ทุกท่านทางนี้ครับ
พวกเจ้าไปพักเตรียมตัวก่อนเราจะไปดูรอบ
ถ้าเขาเห็นก็ดี
จะดีใจเลยแบบ
คนหลอนน่าดูเหรอ ตรงพนันหรือเปล่า
วันนี้ที่นี่คึกคักน่าดูเดิมพันใครเหรอ
พวกเขากำลังเดิมพันทีมซาตาน
พวกเขาน่ะเหรอ นี่มันทีมหมาป่าจริงๆโหดเหี้ยมเลวไม่มีปราณีไม่ใช่ว่าพวกเขาถูกพวกตราเงินระดับ 40 ต่อต้านเหรอ
ครั้งนี้พวกกลุ่มนี้เสนอตัวท้าประลองพวกเขาเองชื่อว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์
ไม่เห็นเคยได้ยินเลยเพราะไม่มีชื่อเสียงหรอกแต่ใจกล้าระบุชื่อทีมท้าประลองกับทีมซาตานอย่างนั้นเหรอ
เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์คือทีมตราทองระดับ 30ถึงจะเป็นตราประลองยุทธทอง แต่ที่ข้าเคยได้ยินมานะ จริงมีแค่คนเดียวที่เป็นตราประลองยุทธทอง ในกลุ่มนั้นยังมีคนไม่ถึงระดับ 30 เลย
นี่มันท้าข้ามขั้นนี่แถมยังต่างกันยัง
ทีมเรามีสอง
เจ็ดประหลาดแพ้แน่นอนเนี่ย ไม่สิผมมันตายแน่
ใช่ไง หัวหน้าทีมซาตานเหมิงลี่ชอบระรานและโหดเหี้ยมน่ากลัวโหดเหี้ยมจนไม่ไว้ชีวิต
ก็ข้อปาก
คติพจน์ให้คนทั้งทีม
แต่ก็ไม่ล่ะ
มีวิญญาจารย์ระดับ 40 หลายคนต้องสังเวยชีวิตให้กับความบ้าคลั่งของพวกเขา
เฮ้ยต่อให้พวกเขาจะแพ้ก็ต้องทำให้คู่ต่อสู้พิการหรือไม่
พอมาวางหน่อยมาลง มาพนันหน่อย
รีบมาต่อแถวเร็วเข้าเป็นอย่างนั้นจะไม่ทันการพนันก่อนประลองนะให้ไวเลย
พอต้องมาพนันแล้วแหละนี่ไงยิ้มแล้ว
ข้าลง30,000 เหรียญพูดทองทีมเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์
ฮะ ท่านว่าไงนะซื้อเท่าไหร่นะ
ข้าลง30,000 เหรียญพูดทองทีมเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ ไม่ได้เหรอ
เพื่อนที่หลังกล้องนี้มาดูไหม
แน่ใจนะ
แน่ใจสิ
ถ้าเกิดว่าได้ก็คงน่าจะได้คนเดียว
หมดตัวแน่ลุง
แน่ลุง
ข้าลงทีมเจ็ดประหลาด
อาจารย์ใหญ่ก็รู้ว่าอาจารย์ใหญ่ก็พูดกับนี่ไง
แปลกๆมีทุกปี แต่ปีนี้
คนนี้ก็ตามมานี่ไงคนนี้
ใครจะชนะก็เห็นอยู่แล้ว
ใช่ตั้งแต่ตอนแรกๆ
จะมีเจ้าบื้อถึงสองคนเอาเงินมา
พี่ชายถ้าไม่ได้ดูผิดนะพลังวิญญาณกับวงแหวนวิญญาณของเจ็ดประหลาดกับทีมซาตานต่างกันขนาดนี้ยัง
ตามเจ็ด ไอคนนั้น
ท่านไม่รู้อะไรข้าเป็นนักธุรกิจเดินทางไปไปมามาเพื่อทำธุรกิจกับปาลาเคอร์กับซีเวยเออซือมานานแล้วก่อนหน้านี้ข้าอยู่ที่เมืองส่วนทัวของอาณาจักรปาลาเคอร์ได้ดูการประลองแบบกลุ่มที่ยอดเยี่ยมมากๆสนามหนึ่งผู้ชนะสนามนั้นก็คือทีมเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์
ใช่
อย่าดูถูกพวกเขาเพราะมีพลังและวงแหวนวิญญาณน้อยเด็ดขาดเลยนะ
สงสัย
น้องชายถ้าเจ้าเชื่อข้าก็พนันตามข้าสิได้เงินแน่นอน
ใช่
โอ้อย่างนี้นี่
แล้วทีนี้ก็เลยมาลงของเจ็ดประหลาด
ข้าเชื่อแล้วล่ะ นึกไม่ถึงว่าที่เมืองหลวงซีเหวยเออซือจะเจอกับคนสนับสนุนพวกเจ็ดประหลาด แต่ว่าเขาหน้ามืดตามัวเกินไปหน่อย ถ้ามีเหตุผลพิเศษ
พอได้แล้วสองคนเนี่ย
เอาให้วิญญาณยุทธของเจ้าพวกเจ็ดประหลาดโดดเด่นแค่ไหนจะชนะคู่ต่อสู้ที่ระดับต่างกันขนาดนี้ได้ยังไง
คุยอะไรกันนะ
ที่ข้าตัดสินใจเช่นนี้ข้อแรกเพื่อให้ฟู่หลันเต๋อสมหวังสองเพื่อให้พวกเจ้าได้ทดลองวิญญาณยุทธของตัวเอง ในการประลองกลุ่มสนามนี้ข้าอนุญาตให้พวกเจ้าใช้อาวุธลับของถังซานได้
แต่ว่าอาจารย์
มาของกิน
ถ้างั้นก็
ข้าเลือกทีมไม่มีคู่ต่อสู้ให้ และมีหนี้เลือดสูงลิ่วพวกเจ้าสามารถลงมือได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดพวกเขาเข้มแข็งยิ่งกว่าพวกเจ้า จำไว้ ถ้าอยากเอาชนะพวกเขาต้องจับพวกเขาอย่าให้รู้ตัวและก่อติดอย่าให้พวกเขามีโอกาสตั้งหลักได้เสี่ยวซานเข้าใจหรือเปล่า
อาจารย์ข้า เข้าใจแล้ว
สู้ข้ามระดับแบบข้ามเลย
ดีมากงั้นมาวางแผนต่อสู้กันเถอะ
มาแล้ว
พวกเขาเป็นทีมที่ป่าเถื่อนไม่ต้องออมมือและเร่งปิดเกมให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจให้ทิ้งการประลองทันทีพวกเจ้ายอมแพ้ซะดีกว่าต้องบาดเจ็บล้มตายจำไว้
ที่เข้าสนามมาในตอนนี้คือทีมซาตานครับทีมตาประลองยุทธเงินระดับ 40
เงิน 40
และคู่ต่อสู้ก็คือเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ทีมตาประลองยุทธทองระดับ 30
สู้ข้ามระดับเลยข้ามขั้นเลย เราข้ามแบบข้ามมากๆเลยเพราะเราไม่สน
ทั้งสองฝ่ายปลดปล่อยวิญญาณยุทธ
ทางนี้แดงหมดเลย
รุ่นพี่ใต้ ถ้าเจ้าโดนพวกเขาบุก
มีทุกสี
เรามีหลงหลงคอยช่วยเหลือ จะยังรับไหวหรือเปล่า
เป็นหมี
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก
หา
เออบ้าอะไรจะไม่มั่นใจในลูกรักของเสี่ยวซาเหรอ ไม่รอดแน่
ไม่ใช่ว่าข้าไม่มั่นใจ ก็แค่กลัวเกิดเรื่องน่ะคิดถึงวัยหนุ่มของข้าที่ช่างหล่อเหลาสง่าผ่าเผยภูมิฐานรูปโฉมงดงามจุ๋ย
เราขาดแค่สายป้องกัน
เสี่ยวกัง ทักษะวิญญาณของพวกเขาสูงระดับนี้จะรับมืออาวุธของถังซานได้นะพวกเขาเป็นสายต่อสู้ทุกคนนะทักษะในการป้องกันย่อมต่ำกว่าสายป้องกัน
เรื่องรับมือน่ะไหวอยู่แล้ว
เจ้าว่าอย่างไงล่ะ
ถ้าศึกษาพลังโจมตีของเกาทันเทพจูเกิดแล้วพูดได้เลยว่าระดับป้องกันในสองทักษะวิญญาณแรกของพวกสายต่อสู้พวกเขารับมือไม่ไหวแน่แต่ถ้าใช้ทักษะที่3ได้โดยทั่วไปก็จะรับมือได้ ยิ่งถ้าใช้ทักษะที่4ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา
เจ้า ยังให้พวกเขาไปประลองอีกเหรอจะส่งเด็กๆไปตายหรือยังไง
ต้านทักษะวิญญาณที่3และ4ได้แล้วยังไง
ต้องเสี่ยงระหว่างเขากับ
ไม่มีผลที่ถังซานกับพวกจะเอาชนะได้สักหน่อยถังซานบอกข้าว่าสิ่งสำคัญที่สุดของอาวุธลับคืออักษรลับถ้าหากเป็นเจ้าตอนเผชิญหน้ากับผู้ต่อสู้ที่ฝีมือสู้เจ้าไม่ได้เจ้าจำเป็นต้องเสียพลังวิญญาณมากมายเพื่อแสดงทักษะวิญญาณที่3หรือ4ออกมาไหมล่ะ แน่นอนว่ารูปแบบการโจมตีแบบนี้จะทำซ้ำไม่ได้อีกแต่ว่า วันนี้อาวุธลับของถังซานจะนำมาใช้ครั้งแรกในสนามประลอง ขณะที่ฝ่ายนั้นใช้แค่ทักษะวิญญาณที่1หรือ2ย่อมไม่มีทางรับมือไหวแน่
อาจารย์เนี่ยดูมั่นใจ
คิดคำนวณไว้ดีแล้ว
ก็คงจะชนะเลย ทีมพระเอกแท้
ทุกคนเตรียมตัว
เย่พวก
นี่มันฝึกตัวแล้ว
ลูกศิษย์สาวคนนั้นตัวสั่นแล้ว
โอ้โห
ทีมเจ็ดประหลาดแห่งสวยเครื่องข้างของท้าประลองกับทีมซาตานเริ่มได้
ฮะ
น่าจะตายเพราะว่าสนามเขาฆ่าคนตายมาเยอะแล้วอ่ะทีมนี้
แค่นี้
ไม่ทันไรเลย
แต่ว่าเพิ่งจะเด็กแค่นี้แต่ฆ่าคนเขาเพิ่งจะ
ใช่ ฆ่าคนเนาะ
ข้าจะไปดูจูชิง
ถึงว่าล่ะ เขาไม่อยากมาลอง
ประกาศผลการประลองสนามนี้ได้หรือยัง
ตายแล้ว
ถึงกับอึ้งกัน
การประลองแบบกลุ่มเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ ชนะทีมซาตานครับชนะไปแล้วโอ้โหทีมซาตานสูญสิ้นราคาทีมเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ทำการประลองได้สำเร็จครับ
เราฆ่าคน
ไปเยอะ ไม่ไหวแล้ว
ข้าคิดได้แล้ว เงินนี้ 90% เอามาช่วยครอบครัววิญญาจารย์ที่ถูกทีมซาตานทำร้ายดีกว่า ส่วน 10% ที่เหลือเก็บเป็นเงินสำรองของโรงเรียน เจ้าคิดว่ายังไง
เอาไปช่วยคนที่ถูกทีมนี้ทำร้ายไว้ ตอนนี้ไงไม่รู้นะคิดว่าเสียงของอนิเมะน่าจะดังกว่าเสียงพวกเรานะเพราะมันใกล้ลำโพงกว่า
เจอซานเมื่อกี้พวกเรา
มันใกล้ลำโพงกว่า
อาจารย์บอกว่าพวกเราเป็นคนร้ายทั้งกลุ่ม
แต่ว่า พวกเรา
พวกเราทำผิดหรือเปล่า
แต่ฝั่งนั้นว่าคน
การเป็นวิญญาจารย์ ไม่ช้าก็เร็วพวกเจ้าต้องเจอกับปัญหา ทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าคือด่านที่พวกเจ้าต้องผ่านให้ได้
ฝึกไว้
เผชิญหน้าตอนนี้ย่อมดีกว่าไปเผชิญในสนามรบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้
ใช่
ไม่อย่างนั้น
เขาฆ่าคนเยอะ
ที่ล้มตายก็คือพวกเจ้า
ถ้าพวกเจ้าไม่ฆ่า
วิญญาจารย์ที่ยิ่งใหญ่คนอื่นๆก็ต้องเจอกับเรื่องพวกนี้ ชัยชนะในสนามประลองอื่นๆก็จำเป็นต้องจ่ายค่าชดใช้หนักหนา การประลองของวิญญาจารย์ ไม่ใช่เกมของเด็ก
ทำนะมันน่าจะแข็งแกร่งมาก
พวกทีมซาตานใช้การประลองเป็นข้ออ้างความจริงมันทำเรื่องป่าเถื่อนผิดกฎหมายแค่ในระดับการประลองยึดเงินโจมตีจนตายได้63คนพิการ98คน ทำผิดกฎหมายแต่กลับไม่ถูกลงโทษเพราะชนะก็ยังได้รับเงินอีก และยังได้รับกำลังจากการติดตามและการเชิญชวน ทีมซาตานถูกอาวุธลับจนบาดเจ็บ แม้ไม่ถึงกับชีวิตแต่ก็สูญเสียพลังโดยสมบูรณ์
90% นะไปช่วย
ต่อไปก็ไม่อาจทำเรื่องชั่วได้อีกสำหรับวิญญาจารย์หมู่มาก นับว่าเป็นเรื่องดี
ใช่
ถ้าไม่ต้องการให้ตัวเองเป็นจุดสนใจพวกเจ้ารีบเก็บหน้ากากในมือให้ดีๆแล้วรีบไปจากที่นี่กัน
ใช่ไหมล่ะ
เสี่ยวกังเจ้าคิดวิธีลงโทษทีมซาตานพวกนั้นได้ตั้งนานแล้วใช่ไหมล่ะถึงตั้งใจเลือกคู่ต่อสู้ชื่อเสียอย่างเห็นได้ชัด
ใช่แล้ว ครั้งนี้ถือเป็นการทดสอบเด็กๆด้วย แค่ยืดเส้นยืดสาย อย่างน้อยหากอนาคตเกิดเรื่องแบบนี้พวกเขาจะได้เตรียมตัวเตรียมใจได้บ้าง
แต่ว่าพวกเขาอายุยังน้อยอยู่เลย แบบนี้จะไม่สะเทือนใจเกินไปเหรอ
เด็กพวกนี้เป็นคนฉลาด ไม่มีทางจมปลักหรอก คนชั่วเนี่ยข้าเป็นแล้ว ต่อไปให้ฝูหลันเต๋อเป็นคนดีสั่งสอนแล้วกันพวกเขาจะได้ไม่ทุกข์ใจนานนัก
เจ้าพวกเจ็ดประหลาดน่ะมันคิดว่าข้าเป็นคนดีอยู่แล้วเพราะงั้นคนดีก็ต้องเป็นข้าสิ อูจีไม่ต้องห่วงนะ ครั้งแรกข้าก็อ้วกแตกอ้วกแตกเหมือนกันใครๆก็ต้องเจอแบบนี้กันทั้งนั้นพวกเขาจะเร็วขึ้นก็ไม่เป็นไร
รู้แต่จากอาจารย์เจ้าใช่ไหม ตอนแรกอะ
เห็นใน TikTok มันผ่าน เขาเอาปีบิตงกับอันนั้นมาคู่กันเสี่ยวกังก็เลยมาถามว่าเสี่ยวกังคือใคร
เสี่ยวกังคือใคร
เสี่ยวกังคือใครใครว่าเสี่ยวกัง
นั่งเศร้าเลยโอ้ไม่ใช่
ไม่นั่งนอนอันนี้นอนเลยจูจูซิงจูจูซิงจูชิง
โอ้ วันนี้เป็นอย่างเนาะ
แกะหนึ่งตัวแกะสองตัวแกะสาม
นับแกะแล้ว
แกะห้าตัว
เพื่อจะให้หลับ
เอาสีไปไหน
เออ
เฮ้ย
นอนไม่หลับเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ภาพปิดตานะ
เกี๊ยวน้ำสองชิ้นเกี๊ยวน้ำสามชิ้นเกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำ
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 โหเนี่ยโห เกี๊ยวน้ำคืออาหารไง
อาหารเป็นเกี๊ยวแหละ
อ๋อเกี๊ยวน้ำที่เขาเทซุปใส่
ใช่
พวกสัตว์ประหลาดน้อย วันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ จุดหมายคือโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตไปเถอะ
เทียนโต
จบละ
สำหรับ EP นี้ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับ EP ที่ 44 นะครับใน EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือการต่อสู้กับทีม ซาตานเพราะว่าเราต้องกำจัดเพราะว่าทีมนั้นนะแบบทำร้ายคนไปทั่วแบบทำคนตายทำคนพิการ
ฆ่าคนไป63ทำคนพิการ98
ใช่คือทำแบบหนักมากคือเป็นทีมที่ไม่ดีอาจารย์ใหญ่เลยคิดแบบว่าจะจัดการด้วย
ใช่
แล้วก็ผอ.ที่เอาเงิน
คนไม่ดี
เอาเงินไปลงทุนเงินพนันใช่ไหมบอกว่า
ก็จะเอาไปแบบช่วยเหลือ
90% นะเอาไปช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากทีมนี้
โอ้ยจะอ้วนคงจะได้เยอะ
หืมเออใช่เออใช่
อะไร
จะอ้วนไอ้ที่แบบเป็นนักอย่างกันเขาว่าเป็นนัก
จะอ้วนคนที่มัน
อ๋ออ๋อ
นักธุรกิจอะ
ธุรกิจอะไรสักอย่าง
เออใช่นักธุรกิจคนนั้นน่าจะ
ใช่
อืม
ได้เยอะเหมือนกันนะ
ลงเท่ากันกับอาจารย์ไม่ใช่เหรอ
น่าจะ30,000เหรียญพุทธทองเหมือนกันละมั้งไม่รู้เหมือนกัน
อืม ถ้าลง
แต่พออะลง30,000เหรียญพุทธทองที่ได้ยินอ่ะ
ก็น่าจะหมดตัวนะ
ใช่ก็คือเราไม่รู้นะวันนี้คลิป เสียงอนิเมะอาจจะดังกว่าเราเพราะว่าเราเอาลำโพงใกล้ไมค์มากกว่าปกติ
ใช่เพราะว่า
ก็คือ
<laughs> เอ้ยมีพี่คนนึงบอกว่าเสียงเรามันดังกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ เสียงเรามันดังอันนี้เกินไปแต่เรื่องที่ว่าไม่ให้เราพูดแล้วมาอธิบายตอนหลังเราพวกเราคงทำไม่ได้นะครับเพราะว่าการ reaction มันย่อมาจากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นณตอนนั้นนะครับก็คือเราต้องแบบแสดงอาการณตอนนั้นไม่ใช่แบบเอาเก็บกดไว้แบบนั่งแบบดูมันก็มันฝืนใจอ่ะ
มันก็จะแบบมา ถึงตอนจบมันก็จะจำอะไรไม่ได้มันก็นี่แล้ว
มันจะฟิลตอนจบ
ใช่มันไม่มี feel แล้วอันตอนนี้ก็แบบยังพอแบบ จำได้บ้างก็คือต่อสู้ก็คือต้องใช้หน้าไม้ใช่ไหมยิงให้ตายไปเลยพ่อจัดการไปเลยจะได้จบปัญหาอะไรแบบนี้
ต้องรีบตอนที่เขาใช้วงแหวนที่หนึ่งวงแหวนที่สองแต่ถ้าสามสี่ขึ้นคือไม่ได้แล้ว
ใช่ มันต้านได้แล้วไง
มันตัด
อืม
มันต้านไงต้านได้แล้วมันสามารถต้านพลังของหน้าไม้ได้แล้วไง
คือแบบจบมาทุกคนก็แบบอ้วกแตกอ้วกแตนเลย
อ้วกแตกอ้วกแตก
ก็คือแบบมันก็แบบมีความสะอิดสะเอียนอะ
อาเจียน
อาเจียนเออใช่
สะอิดสะเอียนอะมันแบบในใจเราเออเราฆ่าคนเหรอคิดดูในชีวิตจริงเราฆ่าคนเราจะรู้สึกยังไงอะ
อืม นอนไม่หลับเลยจนแบบมาหงจิ้นแบบนับแกะนับอะไรเออไป
นับแกะนับเคี้ยวน้ำ
ตอนแรกอะเห็นพวกไอ้พวกคนดูอะเขาดูถูกบอกว่าดูดิกลัวจนตัวสั่นอะไรอย่าง
แบบ
<laughs> ใช่
เงี้ย
อืม
แต่ที่กลัวคือกลัวว่า
จะได้เขาจะจับบาดเจ็บอะไรเขาจะตายไหมอะไรแบบนี้
ฆ่าคนจะ ใช่ แต่สุดท้ายก็ตาย
อืม
ขอ แสดงความเสียใจกับทีมซาตานด้วยนะ
<laughs> ใช่
ตายใจไปได้ก็ดี
เอ้า <laughs> อะไรเนี่ย
อ่ะค่ะสำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าพึ่งค่ะ ขอแนะนำอีกอย่างคนดูนะคะคือบีมอ่ะชอบถ่าย
เอ้า
react แล้วก็แบบสาย vlog อ่ะมีผู้ติดตามคนไหนที่แบบชอบเหมือนบีมบ้างไหมถ้าเกิดว่ามีก็อยากจะถ่าย vlog ด้วย เพราะว่าสถานที่แถวแถวบ้านบีมอ่ะมันเป็นมันสวยจริง
อ่า มีแบบมันมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่
ใช่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้จักเผื่อเพื่อนๆพี่พี่อะไร
<laughs>
อาจจะอยากมาอยากเที่ยวอยากศึกษาดูอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือเราคิดว่าเราแบบอาจจะสร้างคอนเทนต์มาใหม่ๆก็คือใครอยากให้เราสร้างคอนเทนต์อะไรก็พูดมาได้นะครับแต่ในอนาคตเรามีความคิดว่าอาจจะ
ใช่
cast เกมเพิ่มเข้ามาอีกช่องหนึ่งนะครับอาจจะมี
ใช่
cast เกมมาด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะเพราะว่าน้องอยากเป็นเกมเมอร์ด้วยน้องบอกว่า อยากเป็นนัก cast เกม
มีน้องคนหนึ่งกำลังแบบ อาจจะกลับมาภายไม่นานนี้อาจจะทำแบบเป็นช่องเกมช่องหนึ่งนะครับสำหรับช่องของเรา
ใช่เป็นช่องด้วย ใช่
แล้วเราก็จะขอร้องให้เขาตัดคลิปให้
<laughs> เราก็จะมีคนตัดคลิปแบบเป็นทางการให้ <laughs> ก็น่าจะดี
ถ้าใครชอบแนวไหนสายไหนแบบแนะนำกันได้นะเราทำได้ เชื่อว่าเราทำได้ เพราะว่าเราก็ชอบดูเหมือนกัน ถ้าใครชอบแนวไหนก็เม้นบอกได้นะ หรือว่าอยากให้เราแบบ
ทำอะไรก็บอกได้
ใช่ อยากให้เรา react ไปด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพยายามทำ
คือถ้าเรามีเวลาว่างเราทำกันแน่นอนนะครับ
ใช่ เพราะว่าเดือนหน้ามันก็จะปิดเทอมด้วย เราก็อยากไปเที่ยวอยากไปอะไรเพราะว่าโควิดมันไปหมดแล้วทางบ้านเราเนาะ
ใช่มันเริ่มดีขึ้นแล้วแถวบ้าน
เราก็เลยอยากไปเที่ยวอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูเราด้วยอะไรประมาณเนี้ยจะได้มีความสุขไปด้วยกัน
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
รักทุกคนนะ
<laughs>